ซื้อที่ดินสปกแต่ใบจริงติดกับธกสแจ้งครอบครองได้ไหมซื้อที่ดินสปกมากะว่าจะไปแจ้งครอบครองแต่เพิ่งมารู้ทีหลังว่าใบสปกตัวจริงเจ้าของเดิมเอาไปค้ำประกันไว้ที่ธกสไม่มีเอกสารในมือแบบนี้เราจะแจ้งครอบครองได้ไหมที่ดินจะตกเป็นของเราหรือเปล่าใจเย็นๆครับเรามีคำตอบให้ข่าวดีก็คือแจ้งได้ครับแม้คุณจะไม่มีใบสปกตัวจริงในมือให้คุณไปที่สำนักงานที่สปกในพื้นที่แล้วยื่นเรื่องขอแจ้งครอบครองตามขั้นตอนปกติได้เลยแต่มันมีข่าวร้ายหรือกับดักซ่อนอยู่นะครับเมื่อเจ้าของที่ดินนะครับตรวจสอบแล้วพบว่าที่ดินแปลงนั้นติดหนี้อยู่ที่ธกสถ้าคุณอยากจะได้สิทธิการเช่าหรือครอบครองที่ดินแปลงนี้อย่างถูกต้องตามกฎหมายคุณจะต้องเป็นผู้รับภาระหนี้ก้อนนั้นทั้งหมดแทนเจ้าของเดิมครับคุณต้องไปเคลียร์หนี้ก้อนนั้นที่ธกสก่อนให้จบไม่อย่างนั้นสปกก็จะออกสิทธิ์ให้คุณไม่ได้เพราะฉะนั้นถามว่าทำได้ไหมทำได้ครับแต่ถามว่าคุ้มไหมคุณจะต้องไปเช็คยอดหนี้ที่ค้างอยู่กับธกสก่อนว่าบวกลบกับราคาที่คุณซื้อมาแล้วคุณยังรับไหวหรือเปล่าครับ